สวัสดีค่ะ
พวกเรา
โรงเรียนบ้านคลองยี่สิบสาม
จะมาจะมาเสนอโครงการ
สุขาดีมีความสุข ไปกันเลย
ได้ดำเนินตามโครงการตามหลัก ห้าสอดังต่อไปนี้
ต่อที่หนึ่งสะอาด โรงเรียนของเรามีเวรประจำวันในการทำความสะอาดสุขาในทุกสัปดาห์ ว้าว ว้าว สอที่สองสะดวกมีอุปกรณ์ต่างๆที่พร้อมเพื่ออำนวยความสะดวก
สอที่สามสบายมีความสะดวกและความสะอาดทำให้รู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้
สอที่สี่สุขลักษณะมีสบู่เหลวทิชชู่ไว้ใช้ไว้ให้ใช้เพื่อทำความสะอาด
สอที่ห้าสวยงามห้องน้ำโรงเรียนเรามีการตกแต่งให้สวยงามเพื่อให้น่าใช้งาน
และนี่คือทั้งหมดของ ห้าสอ สุขาดีมีความสุขขอบคุณครับ